ค่ะพี่สายชนพี่บัวไร่ชื่ออุ้ยอะค่ะ
พี่อุ้ย
อยู่หมู่4วังเหวตำบลยางงามเรานี่แหละค่ะเหตุผลที่ปลูก 9979C นี้เพราะว่า ฝักใหญ่แห้งไวแล้วก็น้ำหนักดีคือ หักดูแกนแล้วเมล็ดมันลึกอะแกนเล็กแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ปลูกแล้ว มันงอกไวอะความงอกคืออัตราการงอกอะมันดีกว่าทุกพันธุ์ที่เคยปลูกมาแล้วกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือทนแล้งดีด้วยเพราะว่าปลูกมาปีนี้รู้สึกว่าแล้งแต่ก็คือว่ามันก็เห็นผลว่าคือว่ามันได้ผลตรงที่ว่ามันทนแล้งด้วยน้ำหนักโอเคปีนี้คนงานก็ชอบเพราะว่าฝักใหญ่นี่แหละค่ะหักง่าย ปกติไปหักพันธุ์อื่นนี่มันจะเหนียวหน่อยพอหักระยะเนี้ยนะคะคือ105วันหักขายฝัก ก็182ลูกอะค่ะที่หักที่ปลูกมาก็ประมาณ7ไร่อะค่ะ ผลผลิตที่ได้อะ